นี่ลำโพงเยอะแยะนะฮะลำโพงมันดังแต่ลำพังมันเหงานะ <laughs> โอเค
สนับสนุนโดยสายแปลงหูฟัง 3.5 to PC ยาวพิเศษ 100 เซนติเมตร การันตีจากผู้ซื้อสนใจสแกน QR Code จากภาพได้เลย
ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ถุงขยะหรรษามาอีกแล้ว ไม่ใช่นะ <laughs> นะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปแกะกล่องและใช้งานนะครับ วันนี้ ถุงขยะสีดำมาอีกเช่นเคยมามือปิดที่อยู่ไว้ พี่ก่อนเนี่ย อันนี้ผมต้องกรีดนะครับ เพราะว่าถุงผมจะเอาไปใส่ขยะนะฮะ เพื่อเป็นการรีไซเคิลลดโลกร้อนนั่นเองเนี่ยกรีดดีๆนะครับ คัตเตอร์ก็ไม่คมเนี่ย วันนี้แกะกันหน้าบ้านครับผมเดี๋ยวไปทดสอบแต่การ test ก็ไป test ในห้องเหมือนเดิมนะครับ แกะหน้าบ้านแบบสบายๆนะครับผม อ้าวขาด การจะ reuse ถุงนี่มันเป็นอะไรที่ยากมาก เรียบร้อยเสร็จสิ้น เปิดออกมาเป็นอะไรเอ่ยฟรึบอ๋อ อะไรครับเนี่ยโอ้จะหล่น นี่เลยนะครับอ่านว่า เลียวอะไรสักอย่างเลียวฟิมัลติมีเดีย wooden นะครับ speaker wooden ก็คือไม้ลำโพงไม้นั่นเองนะครับ หน้าตาเป็นยังไงอ้าวอย่างนี้เหรอ อ้าวแล้วฝั่งนี้เป็นแบบนี้ สรุปเป็นแบบไหน มาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนก็ได้นะครับ ข้างกล่องเขียนว่าทำไมไฟไลฟ์สดผมมันอยู่ไกลแสงไม่ถึงนะ อะไรเนี่ย10 เมตรนี่คืออะไร transmission distance เสียงเหรอไปไกลถึง10 เมตรเลยเหรอ output power 3 วัตต์นะฮะคูณ2แล้วก็อันนี้เรทเสียงนะครับ60 เดซิเบลแล้วก็ frequency 90 เฮิรตซ์ ถึง20 กิโลเฮิรตซ์นะครับผม power supply 5 โวลต์ ลำโพง52 มิลคูณ2นะครับ แล้วก็ impedance 4 โอห์มนะครับประมาณนี้มีแจ็ค 3.5 มันก็คือลำโพงคอมนั่นแหละนะฮะไม่ต้องอะไรมากเอาแกะดูข้างในเลยแล้วกันนะครับ อาจจะมีเสียงไก่รบกวนนิดนึงนี่ แกะกันหน้าบ้านครับ แกะมา โอ้เป็นลำโพงไม้จริงด้วย สวยนะเนี่ย มาดูว่ามันจะบุบบี้เปล่าบุบบี้ บุบบี้และบี้บุบไหม <laughs> โอเค หุ้ม ถุงพลาสติกมาอย่างดี ด้านหลังไม่มีรูระบาย โอ้ ข้างล่างฐานนี้ อันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาถุงพลาสติกเอาก่อนนะครับ ขออนุญาตใช้คัตเตอร์กรีด ว้าวมีพลาสติก ด้านหน้าตรงนี้อีก โอ้ถือว่าสวยอยู่นะครับ ความสวยได้อยู่นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเสียงจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเนาะ เอา แกะผิดด้าน <laughs> ตรงนี้ต้องค่อยๆนิดนึงแต่ว่าสายก็ดูหนานิดนึงนะฮะ ใช้ได้อยู่เนี่ยนะครับ โอเค ได้แล้วนะฮะ เล็ก พอดีนะขนาดพอดีนะผมว่า นะครับเหมาะสำหรับบนโต๊ะคอมนะครับ มันก็คือลำโพงคอมนะครับเหมาะกับโต๊ะคอม ไม่ใหญ่ ไม่เล็ก พอดีพอดี มีแหลมมาด้วยนะครับเสียงแหลม อันนี้เสียงเบสเนาะ เสียงเบสหรือเสียงรวมนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนี่ก็รู้นี่ อันนี้มีวอลลุ่มนะครับผม ปรับเสียงได้นะครับ ตรงนี้เอาไว้กลางๆก่อนนะครับ USB แล้วก็ 3.5 นะครับ ความยาวสายนี่ไม่น่ายาวนะผมว่านะครับ ถ้าสายมันสั้นนะก็ซื้อสายแปลงมาต่อได้นะครับ ของผมจะต่อเข้ากับสายแปลงนั่นแหละนะโอ้โหสั้นอยู่ น่าจะ เกือบเมตรนะครับไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำ ครึ่งเมตรเองนะครับประมาณ75อะไรประมาณนี้นะ เอาละเดี๋ยวเราไปทดสอบกันในห้องกันเลยนะครับว่าเสียงจะเป็นเยี่ยงไรนะครับกับ เสียงจะ ดูดีถ้าเหมือนหน้าตาเปล่าเนี่ย <laughs> ไปทดสอบกันเลย อ่ะเอาละครับก็ ตอนนี้เดี๋ยวผมหาที่วางก่อน มาดูลำโพงเดิมผม <laughs> อันนี้อุ้ยมีที่อยู่ด้วย นี่ลำโพง DIY นะครับผม ก็ มีตัวหนึ่งแต่มันไม่ใช่สเตอริโอไงมันไม่ถูกใจผม อันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นดัดแปลงมานะครับ แต่ก่อนมันเป็นลำโพงที่มันมีแบตเตอรี่แล้วก็เอา USB เสียบอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นบลูทูธนะครับมันก็เป็นโมโนอีกนะครับไม่ถูกใจ <laughs> ไม่ถูกใจนะครับ อันนี้300กว่าบาทไม่ถูกใจนะฮะแต่ว่าอันนี้100กว่าบาทนะครับ100กว่าบาทเนาะ ผมว่าจะทำที่แขวนนะฮะแล้วเอาไว้ด้านหลังแต่ว่าตอนนี้ก็ขี้เกียจหาอุปกรณ์ก็จะวางไว้ข้างหลัง เอาวางไว้ด้านหลังตรงนี้ก่อนนะครับที่ว่างๆตรงนี้นะฮะซ้ายขวานะครับ ไม่รู้ว่าฝั่งไหนซ้ายฝั่งไหนขวานะฮะ แล้วก็สายก็สั้นอีกนะฮะสั้นมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้สายแปลงนะครับเดี๋ยวนะ นี่สายแปลงที่ผมขายอยู่นะฮะ สายแปลงหูฟังนะครับนี่นะสายแปลงนะครับ สีทองนะครับสีทองเนาะสายแปลงเพิ่มความยาวให้กับสายตัวนี้นะครับ เนาะ ประมาณนี้ อ้าว เดี๋ยวขอจัดวางแป๊บหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าอันไหนซ้ายขวาเดี๋ยวเราหาที่วางด้านหลังตรงนี้ก่อนนะครับผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนสักครู่นะเคลียร์ตรงนี้สักครู่ นี่ลำโพงเยอะแยะนะฮะลำโพงมันดังแต่ลำพังมันเหงานะ <laughs> โอเค ทีนี้ก็เอานี้ใส่เข้าไปแทนนะครับก็จะดูอันนี้นิดนึงลำบากนิดนึงนะครับผมถือกล้องคนเดียวด้วยขากล้องก็พับเก็บไปแล้วแป๊บหนึ่งนะฮะหาที่ตั้งก่อน หมุนใส่ขาก่อน ยกมาข้างหลังครับ ชึบ อันนี้เราจะวางเดาไปก่อนนะครับเรายังไม่รู้ว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวานะ อันนี้ผมวางมั่วๆไปก่อน โอ้สั้นเกินดูเลย ฉีกเอาฉีก ประมาณนี้ก่อน ข้างล่างตรงนี้นะครับผมจะใช้เป็นอะแดปเตอร์2 แอมป์แล้วกันนะครับเผื่อไว้นะฮะเผื่อมันซดไฟเยอะ ใส่เข้าไปอะแดปเตอร์2 แอมป์นี่นะอะแดปเตอร์นะฮะ แล้วก็อันนี้ เสียบกับสายแปลงนะครับสายแปลงหูฟังก็ร้านผมเองนะครับลิงก์ใต้คลิป <laughs> นี่เสียบเข้าไปเลยนะครับ2ขีดนะฮะ เสียบเข้าไป แล้วเราก็เอาฝั่งนี้นะครับที่เป็นสีดำ2ขีดเนี่ยไปต่อกับข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กตัวนี้ก่อนนะครับ USB 2 แอมป์นะครับ ความจริงปลั๊กมันก็มี USB นะแต่ผมไม่มั่นใจนะครับมันกระแสมันอาจจะน้อยนะฮะ แล้วก็สีทองตรงนี้ห้อยลงไปครับ ห้อยลงไปข้างล่างเลยเอาพันกันอีกเอาพันกันอีก ห้อยลงไป โอเค ทีนี้มาด้านล่างตัวนี้ครับ อ๋อด้านล่างตัวนี้แหล่งรวมสายไฟเลย ด้านล่างตรงนี้ผมก็ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะผมห้อยสายแปลงไว้ตัวหนึ่งนะครับนี่เอาไว้ต่อนะครับอันนี้ผมต่อไปมิกเซอร์นะฮะอันนี้ถอดออก ฟึบ เราจะเสียบลำโพงแล้วก็เอาสายสีทองนะครับตัวนี้มานะครับห้อยไว้ข้างๆกันก็ได้นะครับจะได้ง่ายในการถอดเข้าออกนะครับ ไม่ต้องไปเสียบหลังเคสนะเพราะว่าหลังเคสผม มันเข้าไปยากนะครับ ใครจะแต่งเดสก์ท็อปก็ขอเสียบตรงนี้ครับเรียบร้อย นี่นะครับสีทองนะครับต่อเข้ากับสีแดงอุ๊ย ระวังปลายแจ็คด้วยครับอาจจะมีไฟฟ้าสถิต ดูด <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับต่อเรียบร้อยสีแดงนี่ต่อไปหลังเคสนะ ข้างล่างนี่เป็นใยแมงมุมเลย นี่สีแดงเดี๋ยวให้ดูสีแดงนะครับนี่สีแดงต่อเข้าหลังเคสนะฮะแล้วก็มาต่อเข้ากับสีทอง เพื่อเข้าลำโพงนะครับ โอเคเปิดเข้าไปอันนี้ไม่รู้สุดเอาไว้ตรงกลางก่อนนะครับ ผมจะทดสอบซ้ายขวาก่อนนะครับไปตรงนี้รูปลำโพงนะฮะ Realtek โอเคอันนี้ซ้าย อันนี้ขวาโอเคจัดเรียงได้ถูกต้อง เสียงมันเบาไปนิดหนึ่งเร่งอีก ต้องเปิดเพลงก่อนเปล่านะครับ หาเพลงแป๊บนึงนะหาเพลงแป๊บนึงวัยรุ่นน่าเอาเป็นพวกหมอลำนะครับมันอาจจะไม่มีลิขสิทธิ์ดีนะฮะ
ช่วงนี้สาวต่อขอสนุกกันเรื่อยๆเลยแล้วกันจ้ะ
ตอนนี้ volume ที่คอมผม 70% นะฮะ เฮ้ยเสียงดีนะ บูทหน่อย อันนี้เบา สุดแล้วครับผม
ของเธอยังบ่คะมีปัญหาบ่คะให้นายสมเบิงตั้งนานหรือว่าสนองมันใหญ่ไม่ยังไม่คิดนะคะหนูพยายามแล้วค่ะหนูพยายามจะสวยมันก็สวยได้สำนีละไอ้เลยส่งยิ้มให้มาหัวใจของน้องแทบบ้าแต่ก็ต้องทำท่าในหัวใจเอ้ย
เหมือนแตกแล้วเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ
ไปในเกิดความเป็นเจอ
ผมรู้สึกว่าเสียงกลางจะเยอะมาก
เป็นหมูในเฟซเจอจริงคืองามแท้ใช้ไอ้ในแม่ขอไปนำขอไปนำน้ำได้บ่
ก็มาดีครับผมรู้แต่ความจะมองเห็นยังอยู่เป็นคนลำพัง
ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวลอง test sound นะฮะ มีเปล่า test sound นี่ test sound เมื่อกี้ track เมื่อกี้อาจจะ mix ไม่ดีนะฮะอันนี้มีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไม่มีมั้ง โอ้โห มีเบสด้วยครับนิดนึง คุณภาพเสียงใช้งานได้เลยนี่เนี่ย ว้าว เปิดสัก100เลยไหม
DJ Dio Manson on the
อันนี้100แล้วครับสุดแล้วนะฮะ ลำโพงก็สุดนะครับคอมก็สุดแล้ว โอ้โหสุดยอดมาก เอาไว้70เหมือนเดิม70มันจะเป็นเสียงที่พอดีพอดีนะครับจะไม่แตกด้วย โอเค ลอง track อื่นบ้างมี track อื่นบ้าง Sound check สุดยอดครับผม
Sound check the test 1 2 check. Check.
สุดยอดสุดยอด มันมีแบบหมอลองฟัง sound แบบหมอลำหน่อย เอ้าโฆษณาอีกโอ้ ข้ามไม่ได้
ไม่
ใช้ได้ใช้ได้ ไปฟัง sound ดนตรีสดมีป่ะ
พี่น้องที่เดินทางมาฮอดมาถึงนะครับกับเรียนเชิญในการจับจองที่นางหามองมนมองเซินบริเวณหน้าเวทีของเราสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
โอ้โห
เพื่อความสุขสนุกสนาน มอบผลงานแด่แฟนๆแดนอีสาน
โอ้
ช่วยการเวทีชมชื่อทีมงานการ์ตูนแดง
ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยกลิ่นอะไร <laughs> กลิ่นอะไรไม่ไหม้ <laughs> โอ้ใช้ได้นะเสียง คุณภาพสุดยอด ผมว่าคุ้มมากเลยอ่ะ100 เรื่องอ่ะ100 กว่าบาทอ่ะ ร้อนว่ะ เริ่มร้อน แต่ใช้งานจริงผมคงไม่ได้ดังขนาดนี้นะเนี่ย อะแดปเตอร์ก็เย็นเฉียบสบายเลย2 แอมป์ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมกันบ้างนะครับ เสียงเกมจะเป็นเยี่ยงไร เดี๋ยวผมเข้าเกมรถถังแป๊บหนึ่ง นะ อันนี้เป็นเสียงสดๆจากกล้องเลยนะครับ อ้าว เกมมันมีอัปเดตอีก ก็เอาละครับ ตอนนี้ผมได้เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเกม World of Tanks นะครับ ก็ เวลาเสียงยิงเนี่ย มันจะมีตุ้มออกมานะครับ มาดูว่าเวลายิงมันจะหายไหม ลองเดินรถดูหน่อยนะฮะ โอเค เสียงนั้นสุดยอด เบสถือว่าใช้ได้นะฮะ เฮ้ย กลางมีสักลำไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้ เข้าแคป จุดแคปไม่ทันนะครับมัวแต่พูด เดี๋ยวผมจะลองยิงดู สักลูกหนึ่งแล้วกันนะฮะอุ้ยโห เสียงอย่างกับสงคราม เบสมันอาจจะ ไม่หนักเท่าลำโพงใหญ่นะครับแต่ก็ใช้ได้อยู่นะผมว่าระดับเสียงประมาณนี้ เฮ้ยโผล่ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ใส่สเคป โหเล่นข้างเดียวอีก จะโดนยิงแล้วเนี่ย เฮ้ยออกไปเยอะเปล่า ลองยิงให้ดูแล้วกันครับ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้เล่นเกมก็ใช้ได้นะแต่ ถ้าเป็นพวก FPS นี่ไม่แน่ใจครับต้องถ้าเป็น FPS ต้องใส่หูฟังแล้วครับ แบบนี้มันยากนะครับ ลำโพงเอาไว้ฟังแบบ อลังการนิดนึงเนี่ย โอ้ประมาณนี้เลยเสียง อ้าววิ่งผ่านไม่ได้ยิง ไม่มีใครสปอตให้นะครับเรา รถ เฮฟวี่ ยิงเพื่อนแล้วกันนะครับ สุดยอดเสียง ประมาณนี้เลยนะครับ เอาละครับก็ การรีวิวนะครับก็เป็นประมาณนี้แกะกล่องใช้งานนะฮะ นะครับเดี๋ยวปิดเสียง เบาเสียงก่อน เอาไป30นะฮะ นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะฮะถือว่าใช้ได้นะครับในราคาหลักร้อยผมว่า โอเคเลยแหละนะครับก็ไปหาดูกันนะครับใน แอปช็อปนะฮะ เป็นลำโพงไม้นะครับผม ยี่ห้อนี้เลยนะครับแล้วก็ไปดูรีวิวด้วยนะว่ารีวิวเขาดีเปล่านะฮะ แล้วก็สายแปลงนะครับสายแปลงซื้อร้านผมได้นะครับสายแปลงที่ไว้ต่อเพิ่มความยาวนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กับ หูฟังมือถืออย่างเดียวนะครับก็เนี่ยต่อกับลำโพงนะครับเสียงที่ออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับใช้ได้นะครับ เนาะก็ขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะก็ ที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนับสนุนด้วยนะครับก็ หากไม่มีลูกค้าผมไม่มีตังมา ซื้อลำโพงนะครับ <laughs> ก็ช่วงนี้อยากได้ลำโพงเล็กๆไว้ฟังนะครับไม่อยากใช้ลำโพงใหญ่นะครับมัน เนี่ยโดนยิงแล้ว <laughs> นะครับลำโพงใหญ่มันเสียงดังเกินนะครับก็อยากได้แบบลำโพงเล็กๆแบบนี้นะฮะโอเคอันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับโอเคระเบิดเรียบร้อย <laughs> นะครับพบกันใหม่นะครับ คลิปการรีวิวครั้งถัดไปไม่รู้ว่าจะมีอีกเมื่อไหร่นะครับรอมีตังก็มารีวิว เอาละครับบ๊ายบายครับผมคำพูดไหนไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยคำพูดไหนที่ ผิดพลาดไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม